การจลาจลในปีคริสตศักราช 1848 นั้น ไม่มีแห่งใดจะร้ายแรงเท่ากับในออสเตรีย เพราะการจลาจลในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะแต่จะทำความยุ่งยากในทางการเมืองและเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเท่านั้น การจลาจลรุนแรงถึงกับว่ามหาอาณาจักรของออสเตรียเองเกือบจะตั้งอยู่ไม่ได้ จนเจียนจะต้องแตกแยกกันออกไปเป็นหลายประเทศ การจลาจลได้มีขึ้นตลอดเวลากว่า1 ปี คือตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2390 ถึง 2392 ออสเตรียรอดอันตรายในครั้งนี้ได้ ก็ด้วยอาศัยกองทัพรัสเซียมาช่วยรบฮังการี ซึ่งเป็นพวกก่อการจลาจลอย่างแรงที่สุด มหาอาณาจักรออสเตรียตามที่เราได้เห็นมาแล้ว มีคนอยู่หลายพวกหลายเหล่า ต่างชาติต่างภาษา และมีประโยชน์ขัดกันอยู่ด้วย แม้แบ่งแต่ภาคใหญ่ๆเท่านั้นยังมีถึง4ภาค คือพวกสลาฟ พวกมองโก พวกเยอรมัน และพวกละติน ในจำพวกสลาฟแบ่งออกเป็นสลาฟเหนือและสลาฟใต้ พวกสลาฟเหนือยังแบ่งออกไปเป็นพวกเช็กที่ตั้งอยู่ในโบฮีเมียและในโมเรเวีย พวกสโลวักตั้งอยู่ในทิศเหนือของฮังการี นอกนั้นยังมีพวกโปแลนด์ ลูเทนิส รัสเซีย ส่วนสลาฟทางใต้มีพวกโครต เซอร์เบีย ดาวมัส พวกเยอรมันกับพวกมักยา ซึ่งมีเชื้อสายมองโกและตั้งอยู่ในตอนกลาง พวกละตินก็มีพวกอิตาเลียนและรูเมเนียน รวมความว่าออสเตรียมีพลเมืองผสมกันหลายชาติหลายภาษา ไม่เพียงแต่หลายชาติหลายภาษาเท่านั้น ยังมีหลายศาสนาด้วย กล่าวคือมีคริสตศาสนาทั้ง3นิกาย คือนิกายกรีก นิกายคาทอลิก นิกายโปรเตสแตนต์ นอกจากนั้นยังมีพลเมืองที่นับถือศาสนาอิสลามอยู่ด้วย หมู่คนเหล่านี้รวมกันเป็นหมู่ใหญ่ๆ หมู่หนึ่งๆมีนครหลวงของตนเอง พวกออสเตรียมีกรุงเวียนนา พวกโบฮีเมียมีกรุงปราก พวกฮังการีมีกรุงบูดาเปสต์ พวกโครตหรือโครเอเชียในปัจจุบันมีกรุงซาเกร็บ แต่ละพวกมีระเบียบการปกครองของตนเอง และพวกหนึ่งๆก็ส่งผู้แทนไปประชุมในที่สภาไดเอท พวกเหล่านี้ต่างมีประวัติศาสตร์ของตนเป็นส่วนๆ ไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่มีอะไรที่จะผูกพันกันให้แนบแน่นอยู่ได้ ต่างฝ่ายต่างรักชาติของตน ไม่มีใครปรารถนาจะให้รวมกัน ตราบใดที่ออสเตรียมีพระเจ้าแผ่นดินที่สามารถ อย่างเช่นพระนางมาเรียเทเรซา ออสเตรียก็รั้งอำนาจไว้ได้ เมื่อสิ้นบุญพระนางองค์นี้แล้วก็มีเมตเตอร์นิกอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีผู้เรืองนามของออสเตรีย ได้พยายามกวดขันในการปกครองตรวจตราความเป็นไปของพลเมืองอย่างละเอียด ตั้งตำรวจลับขึ้นทั่วประเทศ สมุดเอกสารหนังสือพิมพ์ถูกตรวจตราอย่างเคร่งครัด การสั่งสอนในโรงเรียนยังต้องมีตำรวจไปนั่งฟังรัฐบาลออสเตรียไม่ยอมให้พลเมืองออกไปนอกพระราชอาณาจักรนอกจากจำเป็นอย่างแท้จริงเพราะเกรงจะไปเลียนแบบอิสรภาพจากประเทศอื่นๆหรือเรียนเอาความคิดในการปฏิวัติจากฝรั่งเศส ใครจะเดินทางออกจากมหาอาณาจักรออสเตรียได้จะต้องมีหนังสือเดินทางและการขอหนังสือเดินทางนั้นไม่ใช่จะเป็นของง่ายถ้าไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็นอันแท้จริงแล้วรัฐบาลไม่ยอมออกให้เลยเป็นอันขาด แต่ถึงแม้จะได้ระมัดระวังสักเพียงไรก็ดีพระเจ้าแผ่นดินออสเตรียในเวลานั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงอำนาจเด็ดขาด และใช้อำนาจเด็ดขาดจริงๆไม่รู้จักผ่อนหนักเป็นเบา ยิ่งในตอนที่นโปเลียนหมดวาสนาลงไปแล้ว ออสเตรีย ก็ทำตามความชอบใจ โดยไม่มีใครกล้าขัดขวาง พลเมืองทั้งหลายมีแต่ความขมขื่นมากขึ้นทุกวัน ครั้นเมื่อการปฏิวัติครั้งที่2ที่3ได้เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสแล้ว ออสเตรียก็สั่นสะเทือนไปทั่วมหาอาณาจักร ทุกหนทุกแห่งก็มีแต่ร้องขออิสรภาพและเสรีภาพ ในฮังการีร้ายแรงมากกว่าที่อื่นถึงกับผู้แทนของรัฐในสภาไดเอทได้ร้องขอให้ฮังการีเก็บภาษีอากรของตนเองและมีคณะรัฐมนตรีของตนเองด้วย ในวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2390 พวกโบฮีเมียได้ร้องขอให้ใช้ภาษาของตนเป็นภาษาราชการสำหรับเขตโบฮีเมีย ในวันเดียวกันนั้นกรุงเวียนนาเองพวกเจ้าของร้านขายหนังสือนักเรียนสมาชิกในสภาอุตสาหกรรมและสภาการค้า ก็ร้องขอให้รัฐบาลเลิกควบคุมสมุดเอกสารและให้อิสรภาพแก่หนังสือพิมพ์ พวกนักเรียนเป็นผู้รับอาสายื่นคำร้องเหล่านี้และขณะที่แห่แหนกันไปยื่นคำร้องก็เกิดวิวาทตีรันกันขึ้นกับพวกทหารตัวเมตเตอร์นิกเองต้องลงซ่อนในรถบรรทุกผ้าสกปรกหนีออกจากกรุงเวียนนาเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2390 และเรื่องร้ายเหล่านี้จำเพาะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับการจลาจลในประเทศอิตาลีด้วย เมื่อเป็นดังนี้พระเจ้าเฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียก็ไม่มีทางอื่น นอกจากจะต้องยอมตามคำร้องขอของเมืองต่างๆทุกประการ พวกมักยาและพวกเช็กได้รับอำนาจตั้งคณะรัฐบาลของตนเอง พวกออสเตรียในกรุงเวียนนาเองถึงกับตั้งกองทหารคอยควบคุมป้องกันพวกคฤหบดีและพวกกรรมกร และในที่สุดก็มีรัฐธรรมนูญให้พระเจ้าแผ่นดินอยู่ภายใต้กฎหมายและตั้งรัฐสภาขึ้นใหม่ เรียกนามว่าไลช์สตาร์ก ซึ่งได้เริ่มประชุมกันเป็นครั้งแรกที่กรุงเวียนนาเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2391 แม้พระเจ้าแผ่นดินออสเตรียจะได้ทรงยอมถึงเพียงนี้แล้วก็ยังไม่เป็นที่พอใจของดินแดนทั้งหลาย ชาวโบฮีเมียได้พากันใฝ่ฝันที่จะตั้งอาณาจักรสลาฟขึ้นให้เป็นอาณาจักรหนึ่งแยกออกจากออสเตรีย มีคนคนหนึ่งชื่อโบลัสกี้ ตั้งตนเป็นหัวหน้า เรียกผู้แทนของแคว้นทั้งหลายที่เป็นสลาฟมาประชุมกันที่กรุงปรากตั้งเป็นสภาให้อำนาจจัดการทั่วไปในดินแดนทั้งหลายที่เป็นสลาฟด้วยกันและที่ยังอยู่ในอำนาจของออสเตรียการกระทำของพวกโบฮีเมียดังนี้ย่อมไม่เป็นที่พอใจของออสเตรียเพราะเป็นการกระทำเกินสมควรไปเผอิญภริยาของผู้สำเร็จราชการถูกคนลอบยิงตายออสเตรียเลยหาว่าพวกโบฮีเมียเป็นผู้ทำร้าย ผู้สำเร็จราชการสั่งให้เอาปืนใหญ่ระดมยิงกรุงปรากตลอด3วัน สภาที่ตั้งขึ้นใหม่ก็เป็นอันต้องเลิกล้มและสิทธิ์ต่างๆที่พวกเช็กได้มาแต่ครั้งก่อนก็ถูกริบเอาไปหมด ในเวลาใกล้ๆกันนั้นทางกรุงเวียนนาเองก็เกิดความยุ่งยากขึ้นเหมือนกัน เพราะสภาไลสตาร์กที่ตั้งขึ้นใหม่นั้น ได้ยอมให้ทุกคนชั้นเลือกผู้แทนส่งเข้าไปเป็นสมาชิก และมีผู้แทนของพวกชาวนาเข้าไปอยู่เป็นจำนวนถึง1 ใน 4ของบรรดาสมาชิกทั้งหมดออสเตรียเวลานั้นยังมีลัทธิเจ้าครองนครที่เรียกว่าฟิวดัลลิสอยู่ ลัทธิฟิวดัลลิสนั้นเราได้เห็นมาแล้วว่าคือลัทธิเจ้าใหญ่นายโตที่มีที่ดินมากๆมีคนอาศัยอยู่ก็ใช้คนเหล่านั้นทำการเพาะปลูก เอาพืชผลมาให้แก่ตน และให้คนที่อาศัยนั้นเก็บพืชผลเลี้ยงชีวิตได้ พระนางมาเรียเทเรซาได้พยายามล้างลัทธิอันนี้มาได้ครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่หมดทีเดียวหรือเมื่อสิ้นพระนางมาเรียเทเรซาแล้วลัทธิอันนี้ก็ได้กลับขึ้นมาอีกในสมัยที่เกิดการจลาจลขึ้นนี้ลัทธิฟิวดัลลิสนี้ยังคงมีอยู่มาก เมื่อพวกชาวนาได้เข้าไปอยู่ในสภาแล้วก็จัดการเรื่องนี้ก่อนพอเริ่มแรกก็ออกกฎหมายยกเลิกลัทธิฟิวดัลลิสขึ้นทันทีคราวนี้ก็เกิดฆ่าฟันทำร้ายกันในระหว่างคนชั้นต่ำและชั้นสูง พวกชาวนาพวกนักเรียนและพวกกรรมกรรับจ้างก็เข้าผสมกันคอยประทุษร้ายเจ้านายใหญ่โตที่มั่งมี ในวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2391 รัฐบาลออสเตรียจะส่งทหารไปปราบฮังการีซึ่งกำลังจลาจลอยู่พวกจลาจลทางกรุงเวียนนาก็เข้ากั้นมิให้กองทหารเคลื่อนไปได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถูกคนลุมตีจนตายเอาศพมาแขวนไว้ที่เสาโคมกลางถนนพระจักรพรรดิและคณะรัฐบาลต้องพากันหนีไปอยู่ที่ตำบลออนมุตรัฐบาลได้ส่งกองทัพยกทหารเข้ามาปราบที่กรุงเวียนนาเป็นจำนวนคนถึง 60,000 คน ได้ล้อมเมืองเอาปืนใหญ่ระดมยิงอยู่เป็นเวลา3วันคือวันที่ 26 28 และ 31 ตุลาคม ต่อมาไม่ช้าในวันที่ 2 ธันวาคม พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ก็ลาออกจากราชสมบัติ มอบราชบัลลังก์ให้แก่พระเจ้าฟรานซิสโยเซฟพระโอรสซึ่งมีพระชนเพียง 18 พรรษา 2 เดือนต่อมา พระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่นี้ก็ประกาศล่มสภาไลช์สตาร์กและทรงประกาศรัฐธรรมนูญของพระองค์ขึ้นใหม่ให้ใช้ทั่วราชอาณาจักร แต่การจลาจลยังไม่หมด ทางฮังการีร้ายแรงกว่าทางอื่น เพราะพวกมักยาตามที่เราทราบมาแล้ว คือพวกฮันในสมัยโบราณนั่นเองก่อการจลาจลร้ายแรงขึ้นจนออสเตรียหมดกำลังที่จะไปปราบ เผอิญเป็นข้อดีที่รัสเซียเป็นประเทศหนึ่งในยุโรป ซึ่งพยายามจนสุดกำลังที่จะปราบปรามพลเมืองที่แข็งข้อต่อพระเจ้าแผ่นดิน ไม่แต่ในรัสเซียเท่านั้นยังช่วยปราบถึงประเทศอื่นๆด้วย เพราะรัสเซียพยายามอย่างหนักหนาที่จะรักษาอำนาจในพระเจ้าแผ่นดินมีอาญาสิทธิ์เด็ดขาดอยู่เสมอ การที่เกิดกบฏจลาจลขึ้นใหม่ในมหาราชอาณาจักรออสเตรียดังนี้ ก็เป็นผลประโยชน์ของรัสเซียเองที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้าหากปล่อยให้พวกปฏิวัติได้ชัยชนะแล้ว พลเมืองของรัสเซียเองก็จะปฏิวัติขึ้นบ้าง โดยเหตุนี้เองรัสเซียจึงได้ส่งทหารถึง 30,000 คนเข้ามาช่วยปราบจลาจลในฮังการี ฝ่ายออสเตรียเมื่อมีผู้มาช่วย ก็มีโอกาสเตรียมกำลังทหารของตน ยกมาเพิ่มเติมช่วยกำลังรัสเซียอีกส่วนหนึ่ง การจลาจลจึงเป็นอันปราบลงได้ด้วยประการนี้ ผลของการจลาจลในออสเตรียครั้งนี้ ก็เป็นอย่างเดียวกันกับการจลาจลในอิตาลี กล่าวคือ พวกก่อจลาจลไม่ได้ผลอะไรเลย ลงท้ายพระเจ้าแผ่นดินออสเตรียก็ชนะ และมีอำนาจกดขี่พวกเหล่านี้ต่อไปตามเดิม